คือไกลแท้เนาะ ทางคืนเมือบ้าน ได้แต่คิดฮอดคือเก่า อยู่เมืองฟ้าแต่ฟ้าบ่แม่นของเฮา อดเอาบอกหมู่เจ้าของ ต้องมีมื้อได้ดี ต้องมีมื้อคือฝัน ถึงฝันยังปลิวล่องลอง คนอยู่ทางบ้านกะยังท่ายังคอย ได้แต่หวังว่าคงบ่โดน เป็นดอกสะแบงที่เคยบานกลางทุ่ง ถึงอยู่เมืองกรุง แต่บ่เคยลืมตน โดนปานใด แต่บ่เคยลืมสน ยังอดทน เพื่อคนทางบ้าน เป็นดอกสะแบง ที่ลมพัดมาไกล ลางเทื่อฮ้องไห้ เหลือใจนำฝัน ปลอบตัวเอง อย่าไหวอย่าหวั่น ยังถ้าคอยมื้อนั้น เมื่อที่ฝันเป็นจริง สะแบงดอกนี้สิคืนบาน
สวยมากเลย โอ้ย วิวสวยมากค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ร้องเพลงกะม่วนม่วน น้องธิดาลาวเพิ่นร้องเพลงม่วนๆ อยู่ข้างป่าข้าวค่ะ ป่าข้าวก็พอเกี่ยวแล้วพี่น้อง โอ้ย สวยมาก วิวสวยมากค่ะ
เป็นดอกสะแบง ที่ลมพัดมาไกล ลางเทื่อฮ้องไห้ เหลือใจนำฝัน ปลอบตัวเอง อย่าไหวอย่าหวั่น ยังถ้าคอยมื้อนั้น เมื่อที่ฝันเป็นจริง สะแบงดอกนี้สิคืนบาน
สวยมากค่ะ เด้อพี่น้องเอ้ย งามงามเด้อจ้าเด้อ หันหน้ามาหน่อยค่ะคนสวย
หยังไป อุ่นๆ บาดนี้ตากแดด
แดดอ่อนๆ เนาะ ลมหนาวๆ สวัสดีค่ะ ธิดาลาว มื้อนี้เฮ็ดแนวใด คือพ่วงเอาสายอีหยังมาใส่หัวค่ะ
คนเก่า
อ๋อ ธิดาลาวคนเก่า
คนใหม่แล้วเนี่ย
คนใหม่แล้วบ่
เพราะว่ากลับตัวกลับใจแล้ว บ่เข้าเซเว่น
ติ โอ้ กลับตัวกลับใจ สิกินข้าวแม่นบ่บัดนี้
แม่นค่ะ
เพราะหยังนี่ เพราะแม่บังคับ
แม่ บ่แม่นบังคับ
ติ แม่ขอร้อง
บ่ บ่แม่นขอร้อง
แม่สั่งห้าม
แม่น บ่แม่น บ่แม่นแม่สั่งห้าม
เพราะหยัง
เพราะแม่บอก
โอ้ เพราะแม่บอก
ก็แม่เป็นเจ้าของกิจการที่แท้จริงเนาะ
โอ้ <laughs> โอ้ กิจการเซเว่นนี่เป็นแม่แม่นบ่
แม่น ดูโตปลอม
ดูตัวปลอม
ที่จริงก็โตแท้ละ แต่ว่ามอบมรดกให้แม่
โอ้ มอบมรดกให้แม่ มอบมรดกดูแลเรื่องอันเซเว่นนี่มันแม่
มันกับวันนี้แม่สั่งห้ามเลย
<laughs>
ห้ามกินขนม
เออ ให้กินได้แต่หยังล่ะ
กินได้แต่นม นม
นมจืด
แล้วก็โจ๊ก
โจ๊กกินได้กับนม นมก็ต้องเป็นนมจืด
ขนมก็กินได้แต่ต้องลักกินเด้
เอามียังสั่นอยู่ติ แม่ได้ยินบ่ล่ะ
บ่ได้ยินดอก เพิ่นหลับแล้วล่ะ
เออ เพิ่นหลับแล้ว เพิ่นบ่ได้ยินแม่นบ่ ขนมก็กินได้ แต่ว่าต้องลักกินว่าซั่นพี่น้อง <laughs> มื้อนี้กินหยังแหน่ตื่นเช้ามานี่
นมเปรี้ยวกิน ตื่นเช้ามา
เออ กินนมหยัง
เอาเว้าผิด นมจืด
เออ
ตอนแรกตื่นเช้ามาก็ไปกิน <coughs> โอวัลติน โอวัลตินแล้วก็กินโจ๊ก กินโจ๊กแล้วก็มากินก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บแล้วก็มากินนมจืด ปื๊ด
กินข้าวจี่พร้อม
ทันกินข้าวเด้มื้อนี้
กินข้าวจี่เด้
จี่ แต่ว่ายังบ่ได้กินข้าวแท้จริง
โอ้
เฮ็ดแล้ว
<laughs> สิกินลงได้บ่ล่ะตอนนี้
บ่แล้ว แน่นท้อง
<laughs>
แต่ก็สิกินเป็นพิธีซื่อๆ ดอก อุ้ย เป็นหนูทำเค้กค่ะวันนี้ มา
ตั้งแต่แม่พึ่งบ่ให้กินขนมค่ะ น้องธิดาลาวก็เลยกินข้าวดีค่ะบัดนี้ กินข้าวกินนั่นกินนี่ดีบัด แต่ก่อนเพิ่นกินขนมแล้ว กินขนมแล้วก็บ่กินข้าวตั๊ว
สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้อง ลุงป้าน้าอาว สวัสดีค่ะ
สิลำให้ฟังเด้นี่ ลักษณะนี้มันเป็นกลอนลำเด้ มันก็ยังหมอลำสิลำนี่แหละจังซี้
บ่แม่น สวัสดี
อันแล้ว หมอลำออกมาเขาเจ้าก็สวัสดีแบบนี้แหละ ลำแบบนี้แหละ
สวัสดีเด้อพี่น้องลุงป้าน้าอาว
มื้อนี้ธิดาลาว หั่นตัวไปซั่นตัว
มื้อนี้ธิดาลาวมาเล่นปราสาททราย โอ๊ย จังได๋บ่คือกันเลย
<laughs> เอาแล้วก็ธิดาลาวมันก็คล่องอยู่ แต่ว่าคำต่อไปสิใส่คำว่าจั่งใด
อัญชุลีคืออะไรคะ
อัญชุลีก็คือการไหว้ อัญชุลี อัญชลี ไม่ใช่อัญชุลีนะ อัญชลี ก็ยกมือประนม อัญชลี วันทา อภิวาทอันนี้
อ๋อ
ที่พระสอนกราบนะลูก เราตั้งประนมมือแล้วก็กราบ อัญชลี วันทา อภิวาท
อัญชลี วันทา อภิวาท
อัญชุลีก็คือการไหว้กันล่ะ อัญชลี ส่วนมากจะใช้คำว่าอัญชลี
ยายนุ่นอยากเห็นหนูทำปราสาททรายไหมล่ะ
ก็ออกมาอย่างน้อยมาสะทรายให้พ่อฮ้ายเด้บัดนี้
หมา
มื้อเช้าก็แม่นหมามาสะเอาแล้ว
บ่ หนูก็เฮ็ด
สะออกไปบ่หน่อยเด้นั่นน่ะ หลายปิ๊บเลย
มื้อเช้านี้หนูก็เก็บเด้ บ่แม่นคือหมาเด้ หมาเฮ็ดแล้วบ่เก็บ ไปได้ บ่ให้กินข้าวเนาะ
ลงโทษมันเลยติเฮา
ลงโทษ จังได๋ก็ต้องให้กินคือเก่าล่ะ เพราะว่าเฮาฮักหมา
บ่ให้กินก็สิโตนมันตั๋ว แต่เจ้าของก็หิวเนาะ
เฮาก็ยังหิวได้หมา
แม่น เฮาก็หิว เฮาก็อยาก เพราะฉะนั้นเฮาก็ให้มันกินนำ
ให้กินโลด เนาะ
แม่นค่ะ ให้มันกินด้วย เฮาก็กิน มันก็กิน มันก็อยากคือกันกับเฮาหั่นล่ะลูก สิก่อปราสาททรายแนวใด
จะทำเป็นวัดค่ะ
วัดได้ วัดธิดาลาว
ใช่ค่ะ
วัดลาราม
หนูอยากทำวัดเหมือนหลวงตาประกรณ์
โอ้ ฝันอีกไกลอยู่ลูกเฮา ไปเฮ็ดวัดคือเพิ่น
อยากยังนี่ กำลังเฮ็ดอยู่
อ๋อ ปั้นเอาเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ
อยากได้หม่องใดปั้นเอา ปั้นเอา
แม่นค่ะ
สมมุติเอาบัดนี้น่ะ
สมมุติ
เออ อันนี้เป็นอันนี้เด้อ อันนี้เป็นอันนี้เด้อ บัดนี้ล่ะ
แม่นค่ะ
ก็คือคันจั่งซั้นเฮา
หนูสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อนี่
ปั้นเอา
แต่อันนี้จะเป็นวัดต่างเพื่อน เพราะว่ามันจะสวยงามกว่า
เหรอ วัดต่างเพื่อนว่าซั่นค่ะพี่น้อง โอ้ย วัดต่างเพื่อน มันสิสวยงาม
วัดต่างหมู่ละ หนูเป็นคนกรุงเทพฯเลยวัดต่างเพื่อน
โอ้ เขาเป็นคนกรุงเทพฯเขาเอิ้นเปื้อน
แม่น จะทำบันไดนะคะ อันนี้บันไดขึ้นนะ จะมาสอนวิธีทำบันได อย่าลืมตามมาค่ะ
ตามไป
ตามมาได้ไหมคะ
ไปอยู่กัน
เออ ไปจังได๋
ตามมาแล้วค่ะ
นี่ที่เบิ่งค่ะบัด
ค่ะ
เด้อ เราจะเซาะจังซี่ เซาะจังซี่
โอ้ มาคืออึดเวียกแท้เนาะ เนาะ มาเล่นกองทรายวันนี้
บ่อึดดอกเวียกกะนะ แต่ก็ลักมาเล่น เวียกกะสิยากหยัง นอนเว็น
ว้าย <laughs> เวียกเลยสิแม่นเวียกนอนเว็น บัดทีนี้มาบอกเป็นตาหน่ายแท้ โอ้ย
เวียกนอนเว็นน่ะนะ
แต่คนขี้คร้านเนาะแล้ว
โอ้ย ที่จริงแล้วธิดาลาวตื่นเช้านอนเว็น เว้ย บ่แม่น
เออ
เอ้ยตอบผิด
วางสั่นติมันหลานตาหวังโทเลวคันจังซั่น แม่นบ่
ไม่ใช่ที่จริงหนูเป็นคนอันนั้นมาก ขยัน
ขยันหยัง
หวังไหนก่อนเนาะ
ขยันหยังเนาะน้อง
ก็ ตื่นเช้านอนเว้นนี่ ปกติจะไม่มีใครนอนเว้น
ก็มีแต่น้องธิดานี่ใช่ไหมคะ
ไม่หนูไม่ชอบนอนเว้น
เหรอ
ดีเด้หนูบ่มักนอนเว้น
ที่ หนูมักนอนหยังคั่นบ่นั่งนอนเว้นนอนยามมื้อคืน
นอนง่าย
นอนง่าย <laughs> กินข้าวง่ายแล้วสิไปนอนแม่นบ่
นอนเว้น
<laughs> เอาแสดงว่าเล่นทรายแล้วก็สิไปนอนเว้นตัวซั่น
บ่แม่นเล่นทรายแล้วก็เฮ็ดเวียกซอยพ่อ
เจ้ คักเนาะผู้พ่อมันเล่นเฮ็ดเวียกกูทางหมุน
ก็ปาดเฮือนปาดทรายตัวเนาะปาดเฮือน
โอ้ปัดเฮือนปัดซาน
ปัดซ่านปัดทราย
โอ้ยมาปัดทรายออกพ่อก็สิหายหัวแล้ว
ปัดเฮือนปัดทรายเอาปัดทรายวันนี้หนูจะไปเอาของมาตกแต่งวัดหนูนะยายรุ่นรอก่อนนะคะ
ไปเอาอะไรขนมาใส่กองทรายไม่ได้นะ นั่นแหละใบไม้มาโดนกองทรายเวลาไปสมปูนไม่ได้เลยนะคะ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ไม่ได้ค่ะไม่ได้อย่าเอามาใส่เด้อตาหวังแล้วสิหายบัดนี้ ตาสิหายหัวแล้ว
บอกตาเด้อ
โอ้ยตามาเห็นตาก็สิหายตัว
นิดนึงหนูก็เก็บออก
แล้วเก็บออกนะหินน่ะเอามาใส่ไม่ได้เวลาฉาบลูก เพราะว่าเวลาเอาไปก่อพ่อจะ ตาจะได้ก่ออิฐแล้ว
เดี๋ยวหนูเก็บออกให้นะ
ต้องเก็บออกอยู่แล้วแหละเพราะว่าเอาไว้ไม่ได้ วันนั้นเขาก็สิเอาไปฉาบมันก็ต้องได้ฮอนทราย
หอนทราย
แม่น
มันทำไมมันผสมกันไม่ได้คะ
มันก็ไปฉาบบ่ได้แล้วมันค่าหินเนาะ ก็ต้องเฮ็ดให้มันเป็นทรายละเอียด
มันก็บ่ได้ละเอียดก็มีหินอยู่เด้นี่ ขอน้อมเกล้าอัญชุลี สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะ เนาะยายรุ่นเนาะ เดี๋ยวน้องธิดาเรากับยายรุ่นจะพากันไปป่าข้าวนะคะ ไปร้องเพลงอยู่ป่าข้าว
แต่ว่าตอนนี้จะมาเล่นขี้ดินทรายเหมือนเด็กอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะตอนนี้เล่นก่อนนะคะ
ยายว่าเก็บก้อนหินเข้าไว้เถอะเดี๋ยวตามาเห็นนะนะ เก็บได้แล้วเก็บได้แล้วเก็บทรายออกเก็บก้อนหินออกเลย กำลังจะเดินมาแล้วเร็วๆโดนด่าก่อน เอาหินมาผสมให้ตา ตาจะเอาไปหายหัวแล้วลองมึงสักตัว ตาสิว่าเฮ็ดหยังทีละว่าซั่น แล่นหูหลูบเลยเด้
แล่นโลดแล้วบ่
แล่นแล้ว
มุดเข้ากองทราย
เอ้ยหมดสติยายสิแล่นหนีจากหนูไปทางอื่นหมดแล้ว
ยายรุ่นก็มาอยู่นำหนูอะเนาะ
บ่เลี้ยว
แต่ว่ากระโดดยายรุ่นพอ
ถึกด่าหนูแล้วถึกผู้เดียวโลดยายบ่เอานำได้
เอ้ยเคยกินเค้กไหมมา
ดีตัว ยายก็สิบ่เอานำแล้ว
พวกหนูจะชอบอันนี้มาก หนูให้ดูนะ มันทำไมมันเป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เกียง
เกียง
เกียงตักปูน
คืออะไรคะ
ตักปูนยามฉาบ โอ้ ยามก่อ
นี่
เอิ้นว่าเกียง เกียงเหล็ก อันนี้เอิ้นว่าเกียงตักปูนก่อ เกียงก่อ
นี่ เค้ก ไปพอแล้วเฮา
ธิดาลาวกินผู้เดียวโลด นี่ก้อนหินมื้อนี้เก็บออกไปก้อนหนึ่ง แม่นนั่น ออกไปให้ตา เก็บออก บ่ซั้นถืกฮ้าย
บ่แม่นหนูเก็บ
อึดเวียกอึดงานมาหาเล่นขี้ดินทรายเด้ เป็นสาวแล้ว
แต่ว่าที่ว่าสิ
เอ้ย ยายนี่ล่ะสิว่าอยู่เดี๋ยวนี้ นี่ไปหาเฮ็ดเวียกแนวอื่น มาหาเล่นขี้ดินทราย อึดเวียกแฮง เอ้ย
สิเรียกไผอะ
บ่มีเด้อ บ่มีเด้อ บ่เล่นเด้อ
เล่นตอนยัง
เฮ็ดแต่เวียก
ยายรุ่นกับพา
โอ้ย ตั้งแต่น้อยนี่บ่ได้มีเวลามาเล่นเด้อ
ตอนเด็กๆ
พ่อแม่พาเฮ็ดเวียกตัวลูก แต่น้อยรุ่นพวกยายนี่ สิมาเล่นอยู่ซื่อๆบ่ได้ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกอีหยังคะ
ส่ำนี้ยายก็เกี่ยวข้าวเป็นหมดแล้ว ไปอยู่เกี่ยวข้าวซอยตาซอย
โอ้ย เกี่ยวข้าวซื่อๆ
บ่ได้มาเล่นจังซี่ดอก
ตอนยายรุ่นอยู่ ยายรุ่นเกี่ยวข้าวไวมาก
ก็เกี่ยวได้ <coughs> พ่อแม่หัดเกี่ยวให้ตั้งแต่อยู่ ป.2
อ๋อ ไม่ใช่เป็นมาตั้งแต่เกิดเลยเหรอคะ
บ่แล้ว ผู้ใดสิมาเป็นมาแต่เกิด หัดเอาตัว เพิ่นพาเฮ็ดพาทำตัวลูก ยายขึ้น ป.2 ยายดำนาเกี่ยวข้าวหลกกล้าไปแล้ว พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดแล้ว เอาคลิปนี้ เอา สวัสดีค่ะ
ขอลาพ่อแม่ไปก่อน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ